สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูแมวซึมเศร้ากินข้าวนะคะ เนี่ยกินเอาลูกกินนะกิน แต่เนี่ยตัวนี้ค่ะ ตัวที่ว่า คุณประภาดาส่งมาให้นะคะ เนี่ยตัวนี้มันเป็นไปซะแล้วเห็นไหม พูดใกล้ก็ไม่ได้นะ <laughs> มาขึ้นมากินเร็วขึ้นมากินเร็วมาลูกมา ขึ้นมากินลูกขึ้นมากินก่อน ขึ้นมากินก่อนขึ้นมากินมากินให้เสร็จมากินให้เสร็จ กินให้เสร็จกินให้เสร็จลูกกินนี่กินนี่เอากินตรงนี้ก็ได้ มากินนี่เดียวกินนี่เดียว แต่ผิวขนแล้วเขาดีขึ้นเขาร่วงนะร่วงหมดเลยแล้วก็มันงอกขนใหม่เห็นไหม งอกขนใหม่ที่งอกขึ้นมาเนาะ ก็ดีขึ้นเอาลูกกิน กิน กินข้างหนึ่ง กินนะลูก กิน พูดเสียงดังก็ไม่ได้ ตาย แมวผู้ดี <laughs> พูดเสียงดังก็ไม่ได้ เนี่ยตัวเขารู้สึกว่า ขนอะไรแบบมันนั้นเนาะมันแบบว่าขนเก่ามันร่วงพอมันร่วงแล้วก็ขนใหม่มันขึ้นแบบขึ้นละเอียด ขึ้นเยอะเลยอ่ะเนี่ย ก็ดีขึ้นเขาก็กิน เขาก็ชอบอ่ะเนาะ แต่ต้องแยกนะต้องแยกออกจากเพื่อนแล้วก็ อย่าเสียงดัง อันนี้ก็นั่งรอ จะกินต่อ ไหนมันไปไหนแล้วไม่รู้ไปตรงไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวให้ลาล่ากินให้เสร็จก่อนให้ลาล่ากินให้เสร็จ หมาม่าก็สายแล้วนั่นเนี่ย หมาม่าสายแล้วนะลูกเลย เหนื่อย ช่วงนี้ตัวเล็กก็ไม่สบายค่ะป้า ไม่สบายกันเต็มเลยเด็ก เข้าโรงพยาบาลกันอึ้งเลยทั้งตัวเล็กที่ป้าเคยเลี้ยงก่อนจากตัวเล็กคนนี้ก็ไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไอ้ตัวเล็ก ที่ป้าเลี้ยงอยู่ก็ไม่สบายงอแง ร้อง เนาะเด็กสงสารเด็กเวลาไม่สบาย เหนื่อยทั้งคนแก่ เหนื่อยทั้งคนเลี้ยงเหนื่อยทั้งเด็ก ว่ากันไปชีวิต กินนั่นกิน เอาสุกัดสุกัดกินตรงนั้นนะ กินตรงนั้นนะลูกนะ ข้างในกินกันหมดแล้ว กินให้เสร็จกินให้เสร็จ ชีวิตเอ้ยชีวิต อายุยืนมากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ป้านี่มือที่สามแล้วนะมือที่สองไม่ใช่ป้ามือที่สามแล้วนะ มือที่สามแล้วนะเนี่ยมือแรกเขาก็ อยู่นานอยู่ เอาอิ่มแล้วหไปแล้วไปแล้วละอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ผอมแล้วเนาะ ก็แก่แล้วแหละแก่มากแล้วแต่ว่าก็ยังกินได้เยอะกินได้ดีไปเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาไปไปอยู่ตรงนั้นนะพวกหนูก็กินแล้วกินกันเสร็จแล้ว นอนเรียงกันแล้วนี่นุ่น นอนเรียงกันแล้ว นอนเล่นตรงนี้นะลูกนะ นอนเล่นตรงนี้นะนอนเล่นตรงนี้นะลูกนะ วันนี้มีพายุหลาวนี่แต่ว่าไม่รู้มาช่วงไหน นะอย่าซนนะลูกนะ อย่าซนนะอย่ากัดกันนะอย่ากัดนะมารุอย่าทำน้องนะมารุนะ มารุนี่ถ้าทำน้องเดี๋ยวหม่าม่ากลับมาตอนเย็นถ้าฟัดน้อง เลือดสาดเลือดกระเด็นนี่หม่าม่าจะเอาไว้ข้างนอกนะทำโทษนะ ไม่ได้นะลูกทำน้องงั้นน้องเจ็บเหมือนกัน นั่งมองอยู่นะนน ตัวตึงตึงจริงๆเลยนี่ ป้าว่าจะทำคอกตรงนี้นะเดี๋ยวให้มีตังหาตังก่อนทำคอกแยกเขาอยู่ต่างหากเพราะไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะมันทำเขาหมดเลยมันฉี่ใส่เพื่อนก็หมดบางทีป้านั่งเอาอาหารให้มันฉี่ใส่ป้านะมาถึงก็ใส่เลยนะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น นี่ถ้าเป็นคนอื่นเขาเอาไปทิ้งก็แล้วนะเราเข้าใจเลยนี่คนที่ว่าเขาเลี้ยงแบบใจไม่เหมือนเราอะเนาะ ใจไม่เหมือนเราอะเลี้ยงแบบว่า มึงถ้าไม่สร้างปัญหาก็อยู่ได้ถ้าสร้างปัญหาก็มึงไปแค่นั้นน่ะ เนี่ย แต่ที่น่าสงสารก็น่าสงสารนิสัยแต่ละตัวแต่ที่อยู่บนนี้คือนิสัยดีทั้งนั้นเลยเนี่ยที่อยู่บนนี้ไม่ยุ่งใครเนี่ยนะ นี่ครอบครัวใหม่3ตัว แม่ลูกก็ไม่อยู่กัน3เขาอยู่กัน3ตัวเขานะเขาอยู่กันนั่นเขาไม่ไปไหนถ้านอนก็นอนด้วยกัน สามน่าสงสารเอ็นดูนะเอ็นดูมากเลยแหละน่ารักนี่ ไปสุกัสไปกินนมไปลูก กินแล้วอ่ะกินนะกินต่อ กินต่อเดี๋ยวมามาให้นะลูกนะมามาให้นิดนึงโอเค โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ